นั่นมาหาร้อยแก้วไงร้อยแก้วอยู่ไหนอ่ะ
มานี่คะ นิ้วพองกันเป็นนิ้วๆเลย
มาค่ะทุกคนไหนๆป๊าป๊าก็มาโรงเรียนแล้วเดี๋ยวไอ้แก้วจะพาทุกคนไปทัวร์
ป้ายัง
โรงอาหาร
คุยกับเพื่อนหนูไหมที่เราอยากรู้คืออะไรรู้ไหมร้อยแก้วอ่ะจะกินไก่ไม้แดงทุกวันร้านอยู่ตรงไหนป้าหาไม่เจอ
สั่งกันบ้านไม่เกรงใจใครบายคุณน้อยสั่งวานเทียมวง
เฮ้ยเดี๋ยวดู นี่กีฬาอะไรวะเนี่ยร้อยแก้ว ที่สามเราไม่เอาเนาะที่สามเราไม่เอาเนาะไม่เอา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 ที่สามไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาที่หนึ่งนะ มีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้ว เขามารวมอะไรกันเยอะแยะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปดูข้างในกันหน่อยครับ มีตังค์ ขอหน่อยดิ
อุ้ยหนูไม่มีแล้ว
ไม่มีตังค์เหรอ
ซื้อชุดไปหมดแล้ว
อ๋อไม่ได้ใส่ชุดนี้มาไม่มีเป๋าตังค์เลยทำไมมันสวยขนาดนี้ล่ะเนี่ย โอ้หมายถึงป้ายลูกหมายถึงป้ายอ๋อไม่ใช่ สวัสดีครับทุกคนอันนี้เปิดทริปแทนร้อยแก้วอีกแล้วเพราะว่าร้อยแก้ว
ร้อยแก้วอยู่ไหนอ่ะ
หาไม่เจอวันนี้เป็นวันกีฬาสีของโรงเรียนร้อยแก้วเราก็เลย แอบเข้ามาดูนี่
ร้อยแก้วจะอยู่ตรงส่วนไหน ร้อยแก้วอยู่สีฟ้าเราไปตามหาสีฟ้ากัน
เดี๋ยวเราไปดูสีฟ้ากัน นี่สีส้ม สุดยอดเลยที่คาดผมกี่อันนะเนี่ย สวัสดีครับอิงโอ้ยมองอยู่ตื่นยังเนี่ยแล้วอะ ตื่นแล้วนะ เดี๋ยวไปดูสีแดงนะครับ โอ้โหนี่เชียร์ลีดเดอร์คนถือคาถาเขาสวยๆกันทั้งนั้นเลย แต่เดี๋ยวเราจะไปดูสีของร้อยแก้วบ้าง ยิ้มได้ยิ้มได้ ไม่ไปไหนอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวล่ะ ไม่ยาวมากเลยวันนี้ อ๋อคาถาคาถา โอ้โห แต่ละคนน่ารักจังเลย น่ารักจังเลยค่ะ นั่นน่ะมาหาร้อยแก้วไงร้อยแก้วอยู่ไหนอะ เดี๋ยวเราปีนเข้าตรงนี้เลยใช่ไหมลูก ไม่ได้เหรอ
ด้วยทีมอะไรนะครับ
อ๋อ
นี้ทุกคณะสี
อันนี้ข้างในโรงเรียนเขารอขบวนเดินพาเหรดนี่วิ่งเข้าไปครับ โอ้โห อ้าวสวัสดีครับ แพตตี้โอ้ยาวขนาดนี้เลยถนนสะอาดเลยเนี่ย อากาศดีไม่ร้อน ไม่มีใครเป็นลม เอเม่โอ้ย เอเม่ เดี๋ยวข้างหน้าเอาอีกดอกนะเดี๋ยวฮาให้หน่อยนะ เฮ้ยเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว3 2 1โอ้ย ร้อยแก้วน่าจะอยู่ตรงนู้นนะครับตอนนี้อ้าวเห็นแล้วร้อยแก้วกำลังคอไม้กองอยู่นู่น
สีฟ้า ตอนนี้ทุกคณะสีนะครับได้เดินทางเข้าสู่สนามเรียบร้อยนะครับเพื่อรอพิธีเปิดนะครับ ทักทายในพิธี
นี่วันนี้เราไม่เป็นพวกกันวันหนึ่งนะวันนี้พ่อร้อยแก้วเป็นสีฟ้า เป็นสีอะไร เราเป็นคู่แข่งกันวันหนึ่งนะ โอเคเปล่า
โอเค
ตอนนี้ก็เพลิงกีฬาสีจุดแล้วครับเดี๋ยวเรา
หลังจากทุกคณะสี
เฮ้ยเขาทำอะไรกัน
คือยาสีดำแดงแดง
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยสีฟ้าไว้ตื่นมากี่โมงครับ
ม่วงเล่นก่อนเลย
โอ้โหตื่นมาตีสี่
พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ ชนะ
สีม่วงไม่ยอมอีก
ชนะไหม
ได้ leader
ต้องชนะแล้วแหละ
สีที่แสดงก่อนได้
ตื่นมาตีสี่นี่คือมาเขียนตานะโอเคตื่นมากี่โมงครับ ตีสาม
สีแดงเลยเริ่มได้
ตอนนี้ร้อยแก้วกำลังคุยกับเพื่อนอยู่นะครับว่าจะเต้นกันยังไงบ้างตีกันยังไงบ้างนะครับ พร้อมไหมพร้อมไหมสีฟ้าเว้ย
ส้มกับ ได้แก่สี ฟ้าแน่นอนเลย สีฟ้าจะได้ไหม รอสัญญาณนกหวีดนะครับ
ตอนนี้สีฟ้าพร้อมแล้วครับ
น้องนะครับ
พร้อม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 
8 นาทีนี้เป็นของสีฟ้ารอสัญญาณนกหวีดนะครับ ถ้าผู้คนถ่ายวิดีโออยู่จะรู้ว่า8 นาที
พร้อมไหมพร้อมไหม
ส่งไม้ให้น้องรอสัญญาณ
เครียดมาก เครียดมากพร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมเหรอ นี่มีทักทายด้วย ถึงแม้เราจะอยู่สีฟ้าแต่เราก็ยังรักสีแดง อ้าว ตัดเลยไหมตัดเลยไหมลูกเสร็จแล้วตัดเลยไหม ตัดเลยไหมจะได้ <laughs> บายบาย
เราจะทำการแข่งขันในสนาม1และสนาม2จ้า
เฮ้ยเราอยู่คนละสีกันนะเราอะ มาครู เห็นครูถ่ายให้นักเรียนเยอะมากเลยมาเดี๋ยวผมถ่ายครูบ้างมา <laughs> เอาจริงเหรอเนี่ย <laughs> แกล้งเอาแกล้ง ไปเลย สีนี้มีกีวีด้วยกีวี เอาละครับตอนนี้สีแดงก็มีพวกสีส้มก็มีพวกเชียร์ใครดีอะ
เชียร์สองทีม
เชียร์สองทีมเลยนะ
เร็วเร็ว
เอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว แดงไล่อยู่ครับสีแดงไล่สีส้มแล้วตอนนี้ โอ้ยสีแดงครับผม สู้ๆนะลูกเดี๋ยวเราเอาชนะคืนนะเอาชนะคืนนะลูก เราสู้นะโซ่โซ่โซ่ มุ่งมั่นมาก โอ้โหเปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้ เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห โอ้ยตีจนถลอกหมดแล้วเนี่ย
ตอนนี้ค่ะนิ้วพองกันเป็นนิ้วๆเลย หลายแผลเลยเต็มที่มาก โอเคไหม
Okay. พลาสเตอร์เพิ่มครับไปแปะให้ร้อยแก้ว ตีกองจนมือแตกขอบคุณนะครับ อย่าไปโดนอย่าไปโดน สีส้มครับสีส้ม เฮ้ย ใช้เล่นกับเขาด้วยเหรอโอ้โหเล่นกันทุกอย่างเลยครับ ตอนนี้ครับมีสีส้มเป็นเพื่อนร้อยแก้วครับโด้กำลังมาแล้วครับโด้กำลังมาแต่สีฟ้าก็สีประจำทีมร้อยแก้วตอนนี้ครับ โอ้ มีกลับตัวกลับตัว ใช้ โอ้โห สีฟ้าแล้วครับมาแล้วสีฟ้าจี้แล้วตอนนี้สีฟ้าจี้แล้วสีฟ้าจี้แล้วสีฟ้าจี้แล้วไปแล้วสีฟ้านำแล้วครับตอนนี้สีฟ้านำมาแล้ว นำมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเต็มเต็มครับชนะไปเรียบร้อย แบดยังไป ไม่รัก แบดบอยแบดบอย ไป มาทำอะไรเนี่ย
มาเชียร์
มาเชียร์เหรอ
ถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วเตรียม
มอบเหรอครับ ให้ทั้งพวงเลยเหรอครับครู
ให้ทั้งบัวเลยทั้งบัวเลยค่ะ
ให้ทั้งพวง
อ้าว มองกล้อง one two
มาค่ะทุกคนไหนๆป๊าป๊าก็มาโรงเรียนแล้วเดี๋ยวไอ้แก้วจะพาทุกคนไปทัวร์
ป้ายังคุยกับเพื่อนหนูไม่เสร็จเลยเนี่ยมาเรียกกันอยู่เลยเนี่ย
โรงอาหาร
ตรงเนี้ยจะที่จริงตรงนี้จะเป็นโต๊ะเขียวเอาไว้ให้ป.6 ป.4 5 6 เอ้ยป.6 นั่งส่วนฝั่งนู้นจะให้4 5 4 5 นั่ง
อ๋อ4-5นั่งตรงนู้น
โรงเรียนนี้แปลกเด็กนักเรียนขาสีส้มหมดเลยอ่ะ
เขาใส่ถุงน่อง
ฝั่งนู้นริมสุดอะค่ะทุกคนจะเป็นร้านขายไอติม
เราไม่ได้
ขายไหมวันนี้ขาย
ไม่ขายส่วนข้างๆเนี่ยก็จะเป็นร้านขายเฟรนช์ฟรายที่โดนัทชอบกิน
ไปดูซิเป็นไฟ
ที่เราอยากรู้คืออะไรรู้ไหมร้อยแก้วอ่ะจะกินไก่ไม้แดงทุกวันร้านอยู่ตรงไหนป้าหาไม่เจอ เนี่ยเราอยากรู้ว่าไก่ไม้แดงลูกกินทุกวันอ่ะกินยังไงอ่ะคือเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่
อ๋อเขาทอดไปแล้วแล้วเอาก็หยิบไปไม้กี่บาท
10 บาท
แล้วถ้าเราไม่เอาไม้ขายกี่บาท
10 บาท
เอาไม้ก็10 บาทไม่เอาไม้ก็
10 บาท
ขายของเลยแล้วแก้วขายของเลย
เร็วมานี่
ตอนนี้ชีลีดเดอร์สีฟ้าเหรอ
ใช่เขาเต้นแบบสะบัด
ไม่ป้าต้องลองให้น้องเต้นเพลงไก่ย่างหนูเผา
เอาไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไหมเตียบ โอ้โหชอบตรงเนี้ยชอบตรงอ้าวเนี่ย
เก่งทั้งสามคนเลยลูก
ป้าไหนๆป้าก็เข้ามาแล้วจ่ายให้หนูหน่อย
สบายใจไป
10 บาท
เดี๋ยวจัดให้
น้องกินไหมน้องกินไหม
น้องเอาไหม
กินไก่ไม้แดงแล้ว สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เห็นเด็กกินแล้วทนไม่ไหวต้องซื้อมาดมบ้าง กิน <laughs> ไม่ช่วยเลย เฮ้ย สีมีแอบซ้อมมันด้วย
เฮ้ยเราต้องไม่ยอมนะแก้ว
ไม่ได้การแล้วค่ะเขาซ้อมเพลงแล้วต้องรีบแล้วแกต้องรีบกลับไปซ้อมแล้ว
ไอ้กล่องไม่เอามา
อ๋ออยู่นู่น
ลองกินไหม ไก่ไม้แดงโรงเรียนลูก
เดี๋ยวเราจะไปหาเดี๋ยว
เฮ้ยหมดแล้วหมดเลยนะ
แล้วแม่มาซื้อมากินด้วยเหรอ
ถ้าเราไปอยากชิม
มานี่มา
อร่อยไหม
เรามาต่อแถวดูร้อยแก้วกินข้าวกันครับว่าวันนี้ร้อยแก้วจะกินข้าวอะไรกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับตอนนี้เด็กๆก็มากินข้าวแล้ว
เอาเองไหม ไปกันใหญ่แล้ว สู่แล้ว
โดนอุ้มมาแล้วโดนอุ้มมาแล้ว
สี ครับ
เราได้อะไรมากินบ้างครับ
กับคุณน่าจะอยู่คนละฝั่งนะครับไม่มีการฟาว
ข้าวผัด ไส้กรอก
เอาว่าไง
จะไปกินที่ไหนอะลูก
แต่ทำปฏิบัติอะไรตาม
โรงอาหารค่ะ
ไปกินข้างหน้ากัน
แม่นๆเลยลูกตังเอ้ย
อ๋อร้อยแก้วปลารู้แล้วที่เอมมี่เขาปากแดงเขาเอานี่นี่เองเขาเอาซอสมะเขือเทศ
ไม่ใช่หนูต้องรู้จักพาลิสมา
นี่คือกินข้าวมื้อเที่ยงทุกวันหนูก็กินกันอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ไม่ได้นั่งพื้น
อ๋อจะนั่งโต๊ะอ๋อนี่เขาเป็นคนละมุมคนละมุมเลยเนาะอันนี้คือห้องเดียวกันเหรอ เนี่ยหมายถึงห้องเดียวกันเหรอ
อันนี้อยู่ห้องเดียวกันอันนี้ป .5
อ๋อป.5 แล้วเอมมี่กับร้อยแก้วอยู่ห้องเดียวกัน
ตั้งบอร์ดเลนเจอร์แรปเตอร์ให้ดูหน่อย
อร่อยไหม โกรธ ทำไมมันแหววอย่างเงี้ย
ป้าตอนนี้เหม็นแบลกำลังมาให้น้องทำท่าเหม็นแบลให้ดูดิ
โอ้นี่แค่กระพริบตาก็แบ๊วแล้วไหนแต่ถ้าแบ๊วหน่อยดิ อ่ะอันนี้บ้าง ไหนแบ๊วให้ดูหน่อยดิ นี่คืออยู่สีเดียวกันหมดเลยรู้จักกันอยู่แล้วหรือว่ามารู้จักกันเพราะกีฬาสี
รู้จักพี่ลอยแก้วอยู่แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโรงเรียนนี้ชอบมาแบบ ดุดันไม่เกรงใจใครอะไรแกบ้างดิ
สั่งกันบ้านไม่เกรงใจใครบายคุณน้อยสั่งวานเทียมวง
เฮ้ยเดี๋ยวโดนแน่คราวนี้ร้อยแก้ว มันต้องขนาดนี้เลยลูกป้าไม่เห็นหนูทุ่มเทการเรียนเพื่อขนาดนี้เลยลูก แต่ทำไมนี่ตีกลองกระทุ่มจังเลยลูก คราวนี้ตีกลองใหม่ได้แล้ว เฮ้ยพอพันมือแล้วตีดีขึ้นเปล่าหายเจ็บไหม ป้า
ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ เกรียงไกร
อ้าวเฮ้ยเขาตีแล้วเราเป็นลีด ยิ่งใหญ่ยิ่งใกล้ตีว่า เอาใหม่เอาใหม่เพื่อนลีดยังไม่พร้อมเลย
ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่
โอ้โห
สีฟ้า ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกร
เราตีให้ใครดูเนี่ยครับ ให้นะให้พ่อร้อยแก้วไปให้ร้อยแก้วใช่ไหมครับหนูชื่ออะไรนะ
นิรันดร์
นิรันดร์
ปออะไรลูกพี่ร้อยแก้วจะได้รู้
EP1B
อ๋อ EP 1B อันนี้เอาไปให้ร้อยแก้วใช่ไหมหมายถึงว่าให้พ่อกินก่อนแล้วค่อยให้ร้อยแก้ว อ๋อโอเคเดี๋ยวเก็บไปให้นะครับ
นะคะลูก
ขอบคุณนะครับ ไอ้คิดตันอยู่ชั้นอะไรนะครับลูกป.3 นะ
โอเค
อันนี้ฝากให้พ่อร้อยแก้วใช่ไหมลูกเฮ้ยให้ร้อยแก้วใช่ไหมได้ครับ
ได้ลูกขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคิดตันมากลูก
อันนี้ครับเราได้ขนมของฝากให้ร้อยแก้วอีกแล้ว ร้อยแก้วนะครับตีกองเชียร์ตรงนู้นเราก็เลยมาเชียร์สีฟ้าตรงนี้สีฟ้าเรา leader เราแรงดีนะครับนี่ หนึ่งหนึ่งเลยหนึ่งหนึ่งหนึ่งเอาหนึ่งหนึ่งเฮ้ยโอ้โหเต็มที่นะครับคนนี้ โอ้โหหนึ่งหนึ่ง อย่ายอมดึงดึง เฮ้ย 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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้เดี๋ยวเรามาเชียร์สีฟ้าดึงชักเขยอต่อครับ อย่ายอมอย่ายอมดึงดึงดึง เรายอมเขาไหมมันจะได้สูสีสูสีไหม
ไม่ยอม
เอาไม่ยอมนะ ตอนนี้ร้อยแก้วมาให้กำลังใจสีฟ้าใช่ไหม
ไดไดเจโซ่หรือไม่โซ่
ไหวไหมเนี่ยสีฟ้าเราเนี่ย
คริสโตเฟอร์เต็มที่ลูกอ่ะไป
นี่กีฬาอะไรวะเนี่ยร้อยแก้ว
หนูตีจนไม้แตกอะป๊าป๊า
เฮ้ย
ก็ไม่ได้พอฟังแล้วน้ำหนักจะเสีย
พร้อมหรือยังนะครับ
ไม่เป็นไรไม่รู้ไม้กองเรื่องเล็กเดี๋ยวมันบาดมือเอาไปทิ้งเลย
รอนิดนึงรอสัญญาณนกหวีด
แต่หนูเหลือไม้ตอนที่ว่าเหลือแค่หนึ่งคู่เอง
เดี๋ยวป้าซื้อให้20 อันเลยไป
8 นาทีโดนัทเต็มที่ลูกโดนัท
นี่ตีจนไม้แตกมือแตกหมดแล้วตอนนี้ฮะ จะเอากี่ถ้วยครับครู
รอเชียร์ลีดเดอร์ค่ะ
เอาอีกอันหนึ่งเหรอ นี่ได้2ถ้วยแล้วนะได้3ถ้วยแล้ว แล้วเรารออะไรนะครับ
รางวัล 3
เชียร์ลีดเดอร์ค่ะ
เชียร์ลีดเดอร์อีกถ้วยหนึ่ง
สี
สีฟ้าเฮ้ยที่สาม
แดง
ไม่ใช่ของเรา ที่สามไม่ใช่ของเรา
ที่สามก็
รอจะวิ่งกันแล้ว ที่สามเราไม่เอาเนาะที่สามเราไม่เอานะไม่เอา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 ที่สามไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาที่หนึ่งนะโอเคที่สามให้เขาไปที่สามเราไม่เอา
ปีนี้ถ้าสีใดไม่ได้รางวัลก็ถือว่าเราเป็นกำลังใจให้กับ
เราเอาที่หนึ่งนะที่หนึ่งนะ เอาสองก็ไม่เอาสองก็ไม่เอา
ห้าสีนะครับ
เฮ้ย ที่หนึ่งเราไม่ได้ปุ๊บเราไม่ได้เลยนะ
สี
เราได้ที่หนึ่งไหมที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง ที่หนึ่งก็ที่หนึ่ง โอ้โหต้องได้ที่หนึ่งนะ เฮ้ยอย่าเขย่ากล้อง
ด้วยนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
ครับ
เรียบร้อยแล้วเราชนะได้ถ้วยนี้มาแล้วเราเอาถ้วยไปเยาะเย้ยสีอื่นใช่ไหมฮะเราต้อง
มันเป็นนิสัยที่ดีใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปิดแล้วเราจะจบด้วยเพลงสามัคคีชุมนุม
สุดยอดเลย เราจะไปเยาะเย้ยสีไหนดีไหม
เดินไปเลยครับฟ้า
อ๋อไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเก่งมากเลยครับทุกคนโอ้โหเก่งมากเลย
เราจะหลอมสีและธงคณะสีทั้งสี่สีกำลังลงจากยอดเสานะครับ
เอ้ย
ตอนนี้เราไม่มีคณะสีทั้งสี่สีแล้วนะครับ เรามีสีเขียว นะครับและเหลืองนะครับ
ถ้าใครชอบให้อะไรแก้พามาแข่งกีฬาสีแบบนี้อย่าลืมบ๊ายบายนะเจอกันเจอกันครับ
เจอกัน
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดระฆังด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอเค